เออ
เมียนอนไปเรื่องไรกูเนี่ย
เออ
เอาเฮ้ยฉันสิเมียน่ะเอาเลขไปนำเด้อว่าหั่นบอก
โอ
โอ้ สวัสดีครับพ่อศูนย์ครับ
สวัสดีครับ
อ่า เลข ผีบอก
หืม
เลขผีบอก
พี่น้องเนาะมาติดตามแนวทาง
อืม
พ่อสัปเหร่อพี่น้อง
ครับ ผีบอกผีคนตาย มาบอกเลขว่าสันว่า
โอ้ย งวดใดงวด16ตุลานี่บ่
เออ
งวด
งวด16ตุลาคม
หลังออกพรรษานี่เต้
เออ ตายได้3 มื้อนี่แหม
หือ
ว่ามันโดนนิดเดียวนี่
พระโท
ยางยงยงมาบอกเลขว่าสั่นแม่นบ่พอให้จังไหนว่าเอา
อืมนี่
อืม
หือ
ละวางซั่นละ
เอ้า
อืม
เพิ่งเสียไปมันมาดว่าติพอ
เออ
เสียมือเผาว่าน
อืม
หัวตะเผาพร้อม
โอ้
เออเผาว่าน
อืม
ป้าโท ย่างมาหา
มีศพวันนี้ละ
เออมาจังไดก็พอมาไปจังไดมาจังไดก่อนเพิ่น เผาเราบอกคือมาบอกคือบ่นี่เผา
บ่ให้เผา
บ่โอ้ยังนอนอยู่ในโรงอยู่เนี่ย
เอ
ลุกขึ้นมาบอกเลย
อย่างมาละย่างมาบอก
โอ้ อืม ย่างมาเลยวะเถอะ
เออ
อืม เป็นจังไดมื้อแรกก็พอเอ้า นะ มื้อแรกเป็นจังไดก็อัน
แล้วมือแรกน่ะนะมาน่ะมือแรกก็แจมาน่ะ
เออ ไปเห็นแล้วเรียบร้อย
เออ
อืม
มาก็เลยมานั่งเด่นอยู่โฮมนี้ไม่นอนนั่งเด่นอยู่ผู้เดียว
เออ คือนั่งตอนนั่งเฝ้าเพิ่นเนาะงานเห็นดี
เออ
โอ้มื้องานเห็นดีได้ตีมาหา
เออมือนั่นล่ะมือเอาศพมาที่แรกกันละ
โอ
อ่า
้
มานั่งเศร้าเมื่อย
เออมานั่งเจ้าเมียอยู่พี่ผู้เดียวไอ้นี่ก็กินเมียนอน
อ่า ย่างก็ขึ้นบ่พออยู่ดิ
อืม
เออกลางคืน
โอ้โธ
ก็เลยนั่งก้มหน้าอยู่
ของเสียเลย
เออ
ก็เลยเป็นขมุมขมายมา
มันมา
เออ
ถามยามสามเขาไปธรรมดาเลยพี่
อืม
มาก็เลยมาถามข่าวว่ามาเฮ็ดหยังมานอนหยังไม่มุมอย่างนี้นี่ว่าซั่น
ยุ่งหลายๆ
เอออืม
อ่า
ก็เลยว่าห่วย
มันมาถามข่าวเนาะ
มาก็สิมา เป็นหมู่ที่ตัวว่าซั่นมึงตายแล้วโอ้ยบ่ว่าซั่น
โอ้ เออ
เออ
เมียไปว่าซั่น
อ่า
อืม
เมียน่ะเอาเลขไปนำแล้วแหละว่าซั่น
เออ
นะ
โอ้โธ
อืม
เอาเลขไปนำแน่ว่าซั่นเอาตัวไหนแล้วว่าซั่น962ว่าซั่น
เออ โอ้โธ
โอ้โธ
่
โอ้ยเอ้ยมากหลายคนอยู่ที่ตัวนี้
อืม อืม
962เอาไปเด้อว่าซั่น
เอาไปแล้วเด้อ
เออ
296
ตี
เออ
26
มัน
อืม
ใหญ่ไป
กูก็สิบ่นอนนี่แหละกูสิอยู่นี่ละเว้ย
เออ
บ่เมียนอนเมียนอนว่าซั่นมันว่า
โอ้ไรเมียเลย
เออ
ก็เลยบ่มาแล้วว่าก็อยู่เถิดแจ้งพุ่นละ
เฝ้าสอดแจ้งเลย
เออ
เออ
โอ้ผีไรเมื่อนอน
เออก็เลยว่า
เออ
เออ
โอ้ไอ้นี่มันมาไล่กูเมียนอนมันจังไรวะ
เออ
แล้ว
บ้านนี้ก็เลยไปเปิด
ยันมือไม่มาเฮ็ด
เออ
บ่ได้เนาะ
เออ
ไปเปิดลงขาลงบ่
เออ
อ่า
ไผก็บ่เห็นดอกโอ้ยเพิ่นบ่เขียนมาดอกโรงพยาบาลว่าซั่น
เออ
บ่มีหมายเลขติ
เออมาไปเบิ่ง926
โอ้โธ่ เลขฝาโลงก็ได้
เออ
โธ่โธ่โธ่
สลับ
ก็เลยว่าอ้าวมันแม่นเลยจนอยู่ว่า
ตัวเดียวกันเลย
เออ
มันเป็นแบบนี้จนอยู่
เออ
สินำเลยว่าติ
เออ มาคักแต่บัดนี้ว่า
เออ
ผู้ใดก็ว่าตัวไหนล่ะตู้โอ้ย926ว่าแม่นบ่เลยว่าผู้ลางคนผู้โว้ไปเพราะว่าโอ้ย8338เจ้าหัวตาสุถั่วบ่ว่าซั่น
เออ
เรียกปลาเคียเรียกปลาเคีย
เออ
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 ซั่นนี่
เออ
แต่เลขบักเขียบ่เห็นน้ำหมู่หรอก
เออ
ตัวใด
เขียนบ่ไก่8กับ 3ดอก
เออ
เห็นว่าเห็นกักๆนี่คือเลขฝาโลงนี่ล่ะ
เออเห็นคักๆคือเลขฝาโลงนี่
แล้วก็โตมาบอกกับตัวเดียวกันอีก
ตัวเดียวกันอีก
โอ้โธ่
มาเข้าเป้าแต่ว่าซั่นก็เลยวาจั่งซี้
เออ อืม
แต่รู้ว่ามีหยังหรอกว่ามีส่ำนั้นล่ะ
เออ แล้วก็บ่ฝันเห็นอีกเลยบ่พ่อ
บ่มิดเลยบ่ฝันเลยมื้อคืนก็บ่ฝัน
ตั้งแต่เผาก็บ่ฝันเลย
บ่ฝันเลยมิดอีหลี
โอ้บ่ทันได้เผานี่ลุกขึ้นมาบอกเลยว่าเถอะ
ย่างนี่
โอ้
ก็บ่ย่างออกจากเมรุหรอก
เออ
วน เนี่ยเห็นมันอยู่ซื่อพี่ซื่ออันนี้ซื่อศาลาห้างนี่แหมหนู
โอ้
มันต้องหิวข้าว
จักกะมุยกะไม
บ่มีผู้หาข้าวให้ติ
เป็นสลึมสลือกูก็แล้วกูก็เลยว่าเอ้าแม่นไผย่างมาคือสีดำๆว่าซั่น
เออ
กูก็เลยหมู่เนี่ยกูนั่งหมู่จังซี่เนาะ
เออ
สินำอยู่หรอวะอันนี้ตัวนี้
มาหมู่เพียงหยังอยู่นี่ว่าซั่น
โอ้มาถามอ่ะ
เออมาว่าให้น่ะ
อืม
เมียเถอะแม่ว่าซั่นเลย
เออ เออ
เอาบ่เมียแล้วกูว่าเป็นหมู่คนตายซั่น
มาอยู่เป็นหมู่มึงนี่คักนี่
เออผู้ใดตายอยู่หั่นมันว่าน่ะว่า
เออ
เออ
มันว่าน่ะ
โอ้ยังบ่ฮู้จักว่าเจ้าของตายเลย
ของ
บ่ไปสอนให้ไผฟังแก่คนมันมีแต่ไม่ยิ่งมื้อนั้นน่ะมื้อคืนที่แรกไม่ยิ่งหลายแม่นบ่ล่ะ
แม่นบ่จักตัวเจ้าของเลย
เออ บาดแต่เฮาสิสอนให้เพิ่นแจกจึงอีก
แม่น
มันเป็นลำบาก
บ่มีผู้เฝ้าละบัด
สิได้อยู่เฮาผู้เดียวบัด
ครับแม่น
มากูสิอำไว้กูบ่สอนหยังว่าซั่นแหละก็เลยเซ้ยเข้าเรือนนี้แล้ว
เออ
บัดมันก็เลยว่าคือบ่เมียนอนเด้อ
เออ
เมียนอนไปเฮือนใดกูเนี่ย
เออ
เอากูบ่เมียแล้วว่ากูก็สิอยู่นี่แล้วว่าอยู่เป็นหมู่เพิ่นว่าซั่นแหละ
เออ
เป็นหมู่มึงพ่อมึงก็บ่ว่านำแน่
เออกูสิอยู่เป็นหมู่เพิ่นว่าซั่น
เออ
โอ้ยฉันสิเมียน่ะเอาเลขไปนำเด้อว่าซั่นบอก
โอ้
ตัวใดเด้อว่าซั่น
เอาว่ามาว่ามา
926ว่าซั่นมันว่า
โอ้
ไป
อืม
ว่า 926 บาดเปิดฝาลง926คือกันนั่น
จัดไป
โอ้
ตัวเดียวกัน
เออโอ้อ้ายมันคือแม่นแต่ว่าซั่น
เออ
อ่า
หรือมันเบิ่งแล้วจะมาบอกกูบอกว่าซั่น
เออ
ว่ามันว่า
เออ
เออ
มื้อนั้นก็ว่าอยู่มือเขาไปเอื้อน
เลขฟ้า926แล้ว
มือเขาไปเอื้อนน่ะเนาะ
เออ
เขาว่าหีบมัน เขาว่าหีบมันนั่นน่ะ
เออ
มันเปิด
บ่มันหลังควายอยู่น่ะ
โอ้โอ้โอ้
เขาว่าไฟบ่มาแล้วกูบอกกับมึงอยู่น่ะ
เออ
ว่ามันบ่เย็น
เออว่ามันบ่เย็นน่ะกูก็เลยโอ้ยกูตกใจเบิดตายพุ่นไฟไปเฮ็ด
เอามันก็เย็นอยู่ดีล่ะติ
เออผู้ใดเฮ็ดหีบกูเนาะไปตัดไฟกูเนาะบาดนี้ว่า
เออ
แต่เก่ามันหีบน้อยนี่บ่ตัดเองนะว่าซั่น
โอ
เย็นอ้ยู่มันเย็นบ่อย
เออบาดกูก็เลยว่ามันเปลี่ยนไปได้บ่กูเคยใส่เกล็ดขึ้นกูก็ใส่มาพอแห้งเลยตัวว่าซั่น
อืม เออ
อ่า
ฟ้าวออกมา
อืม
มาแล้วบ่เสียงวุ่นวุ่นโอ้ดีใจว่ามันหลุด
เออ
สวงวะหลุด
อืม
ก็เลยเปิดเอาหัวสูบเข้าไปโอ้ยมันก็พอแห้งแล้วล่ะป่านนี้
อ่า
ๆ
ว่าซั่นแล้ว
เออ
ธรรมดาเนาะมันตู้แช่แข็ง
เออ เออบ่เย็นดีปานใดวะติอืม
เออ
อ่า
บ้านนี้มือสีเผานี่เจ้าคือบ่ถอดมันสิไหม่บ่หมู่เจ้าบ่
แม่นมีแต่ผู้หาผู้ถอด
อืม
อย่าสิปะอันนั้นเด้อว่าซั่นล่ะ
ผมก็ว่าอยู่ไปถอดเฮ็ดหยังมันบ่แม่น
เออ
อย่าไปถอดของข่อยเกินมันเป็นกินมากสิมาโทษข่อยบ่ได้ดีว่าซั่น
ตู้แช่แข็งสนุก แม่น แม่นครับ
เอออืม
เออ
โทษข่อยบ่ได้ที่ผมมีตลาดน้อยเฮ็ดติ
เออ โทษข่อยบ่ได้ดีว่าซั่นแล้ว
อืม
ตลาดน้อยเฮ็ดผู้เดียว
ข่อยสิถอดนะ สิเผาบ่ายโมงข่อยต้องถอดเที่ยงว่าซั่นแล้ว
เออเอออืม
ต่อชั่วโมง
เออบ่ดีอะฉันเสียให้ขึ้นว่าอยู่เลยบ่ปาก
โอ้อัน เออ อันนั้นมือเพิ่นตายเนาะพ่อเนาะ
นี่ตัวใดก็เด็กเบิ่งนะ
อืม อันนั้นเลขเพิ่นตายเออเพิ่นก็เลยย้ำไปเลยว่า
976 28 29 779ออกแล้วต้น
เออ ก็928ว่าติพ่อ โอ้926 ติ
926 แม่นบ่
เออ
โอ้
926นี่เนาะ
อืม
926
อืม
อืม
ก็สิซื้อ22 ก็สิบ่
ท่านสองตัวนั่น2662แล้วก็แล้ว
เออ
9229แล้ว
เออมันมีเท่านั้น
เท่านี้เรียกแต่มัน
อ่า
อืม
มีเท่านี้บ่มีตัวไหนมาแกม
สามตัวเฮาก็หมุนเอาติ
เออหมุนเอา แล้วจะเสียเราเองบัดนี้เฮ็ดจัง
เออ
อ่า
ไดก็เฮ็ดรวดบัดนี้
นี่สำหรับนึงตี
อืม
เออมันมีเท่านี้
เทิงเขาฝันเทิงเลขฝาโลงตรงกันเป๊ะเลย
เออมันเรียกตัวเดียวกัน
เออ
อย่างนี้
แต่ฝันนี่คือบ่ได้ฝันนี่บ่พ่อคือจังได
ฝันคือบ่ได้ฝันนี่
โอ้คือยัง
เป็นเพ้อเพ้อไปนี่
อ่าสลืมสลือตี
เออ อ่า
เออ
เอา
มีอยู่เด่น
อืม
9262
อื
อันนี้คือ
ม
บอกก่อนแห่งว่าตายแล้วบ่ทันได้เผามาบอกเลขเลย
ยังเข้าแคบสแคบเพิ่นอยู่เนี่ย
อ่า
เออ
อื
ครับ FC ครับผม
ม
ย้ำแล้วย้ำอีกก็สั่นว่า นะครับเนาะ926ไปเปิดเบิ่งฝาโลงก็926อีก
อืม
ตัดเด่น2ตัวก็มี9262 96คนตัวครับเอาหัวขึ้นหัวลงเอาเนาะครับเนาะ
อื
แล้วก็
ม
ไปกลับเอา
อืม
2992 6226นะครับ FC ครับ
อืม